โอ้
นะครับตามนี้ โอ้ย
โอ้ยฝ่ายมึงสนุกเอา กันกันพอตู้บ่อันฮื้อแหออกจากอันสลามนะ
คักแท้คักแท้
มันมามันมนเข้าสลามบ่ได้มันก็แหลน ซุ่มนี้ก็สิถือเดี๋ยวนี้นะ
เปิดที่บาทนี้ก็ได้
โอ้ยฝ่าย พอตู้อันปลดอันนี่บ่แล้วซื่อๆดอก
เทกมอง เทกมองมันละ
ไปว่านมักไว้อีนี่โอ้ย ยังดีแบบอันเขาให้มาขุดหลุมอยู่นี่ไว้
อืม เอาบาทนี้ โอ้ปลาเสื่อมก็มาบาทนี้
โอ้ยิงไฟมันหมานอีหลีเว้ย ขาอันขาไปปลุกอันนะมัน ย่ายนั้นเราให้ ผูแล้ว
ได้หลายเลยยังยกเบิ่งดูล่ะหั่นน่ะ เอ้ยกเบิ่งก็ได้
เราให้ผูเราเอาหญ้าไปใส่หันหันนะ
โอ
ป่ามันก็เลยมาอยู่หญ้า
้ ได้อยู่ได้อยู่
ตายแล้วไฟไอ้กู
น้อยอยู่ นี่ครับทางพี่ก็ได้คือกันนี่
ได้โผล่แล้วบ่ไฟ หรือคนที่สี่แล้ว กำลังหาคนที่ห้าบ่เวลา หัวไม่เคยได้เป็นลูกเป็นเมียแต่ใครอยู่หา กันเมียบ่ผือ
พ่อตู้ก็เอาเป็นลูกกับแม่พ่อตู้ก็ได้
เราเป็นลูกพยานมากลูกนี่แล้ว
โอ้ผลไม้อีกแล้วครับ บัตรละพกบัตรละตักอยู่
บาทเดียว ประเสื่อมก็ได้ ไปยาย ยับไปทั้งพุ่นคอยสิว่านให้
โอ้ยเถียกเลยครับเนี่ย
ยิงไฟมึง
ปาดพ่อใหญ่
โอ้โหเอามาแก้มแดงก้อนบ่
ตะเกาะวานแหไปเขาสะดุ้งพุ่นเบิด นี่ครับเพิ่งแหเพิ่งสะดุ้งแต่ละคนพี่น้อง
เต็มไฟ
เต็มอยู่บ่
มึงเอานี่
บ่เต็มบ่เต็ม
อยู่ใกล้ๆบ้านเขาเจ้าหั่นละ บ้านเขาก็จากนี่ไปก็ ผ่านบ้านห้วยแอกก็เข้าดอนสวรรค์
อ้าวมีโดดปาดบาดนี้บาดนี้
เอามกรา
โอ้ยหนูไฟ
นั่น
เอออันนี้ก็หอบเอา
สุดยอดสุดยอด
เออ
นี่แหงบ่เอา
นี่โอ้ได้สุบาทพี่น้อง
นะบ่เป็นปลาใหญ่คือเขาลงคลิปเนาะ
อืมปลาธรรมชาติปลาเล็กปลาน้อยนี่แหละฮะโอ้ยแต่ละบาท
มาได้มาได้ตอนอันนี้เนาะปลาคุณน่ะปลาเสี่ยมได้สองสามตัว
มาได้ ได้ตอนน้ำขุ่นแล้วนี่ปลาง่อมนี่ครับนี่
อืม
ครับโอ้ยฟังพุ่นกับพ่อฟังพุ่นบานพี่น้อง
เพิ่นนั้นดีแล้วว่าหันมันเอาดงเข่งตักมันได้เอาดงเข่งอีหลีหั่นล่ะ
เพิ่นนั้นเพิ่นนั้นน่ะเจ้าบ่ท่านได้เห็นหน้าค่อยท่านเจ้าเห็นหน้าค่อยเจ้าสิโอ้
โอ้ยได้ยินเสียงก็หูจักเขาสิ
เห็นแล้วบ่อันลูกน้องน่ะ
เออ
จะโลดน่ะเห็นแล้วบ่มันลงทางนะ
อัน
จะรวดจะรวด
มาอยู่บ้านเฮาแล้วบ่
ฮะ
หรือยังอยู่หุ่นอยู่
อยู่บึงกาฬ
นึกว่ามาอยู่บ้านเหรอ
มาแต่บึงกาฬคนนี้นี่
บ่อาแม่ยายตนน้องแม่ตน
เป็นหยังก็ได้ซื้อโตนเนาะ
โตนโตนแล้วโตนห่านดีแล้วโตนห่านหมอลำดี
อ้าวบ้านนี้
ทางพุ่นพี่น้องเอาขึ้นแล้วครับ
บ่ถือไฟอันหัน
ได้เปลี่ยนถุงแล้วทางพุ่นครับ
โอ้ย
โอ้ปลาไหลดีครับพี่น้องครับ
มีรถไฟคันเดียวบุกลงมานี่ได้
เออมักไว้มันขึ้นซะก่อน
รถปิกอัพ
เอาอันนี้ก็หมาไว้
ปลาเต็มเกือบเต็มถุงยัง
พูดอะ
ปะโทปะโท
ของไฟบ่เห็นมันหมามันก็ยังคือ
เอาขึ้นนะครับทั้งพุ่นครับพี่น้องครับปลาไหลคักแน่
เกี่ยวกัน เมื่อสันเฮา
คือของหนูฝ่ายเมิดแล้ว
อ้าปรากฏกับมาบานนี่
ของมันก็บ่ถือบัดนี้
โอ้ล้ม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 
อันพวกแห่ร่องเลยบ่ลูกพี่
คุณเฮียบ้านไหนว้าเจ้าของอยู่บ้านดงย่างมาถ่าย
โอ้ยมันบ่ได้อยู่หันยังว่าอยู่การ
บ่ถือซับมันบ่
โอ้ยอุกเด้บาดนี้เด้ ฉันยังแหลนอยู่กูก็หิวหู
ได้สุคนครับหมองนี้ครับพี่น้องครับ หมองหัวโค้งอันนี้ได้ได้สุคนครับ
ตัวข่อยนี่ที่บ่ได้นั่นคือที่นั่งเป็นนกเจ้าสอบป่าไปแน่ไปแน่ลูกพี่ไปเลือก
มันมันยังกินเหล้าอยู่บ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยมันออกพรรษามันขี่ตาย
โอ้ยหมาบ่เศร้ากินขี้บ่เศร้ากิน แม่คอย
ปลาตอง
เอาอีกแล้วก็ปลาตอง
นั่น
ปลาบ้อนปลาบ้อน
เรียกหามันนั่นล่ะ มาหาเฮา
โอ้ตายแล้วบ่
ตายตัว
ปลาตองกายตัวใหญ่บ่นาง
จ้า
อ้าว บังบัง ไอ้กระข้องน่ะมันไปหาปลาน่ะเอามาให้หน่อยนะ
ปลากำลังงอมครับพี่น้อง นั่น โอ้ได้สุบาทครับ
อ้าวคือบ่ค่อยมีอยู่อันนี้แบบนี้มันออก ย้ายนั้นมาเอาหมดบ่
อ่าคันแม่นมันเข่า
อุ้ย
คันบ่เข่าบ่ขา
นะครับมารุ่นยกนี้ครับพี่น้อง
ยานปลาสะแงง
เขาบ่เขา บ่มีครับ
โอ้บาดบ่มีก็บ่มีจักตัวเลย แมว
บาดบ่เขากับบ่เขาอีหลีเนาะ
เบิดกลับขึ้นมาเจ้า
ไปหีกูมีอยู่หาเที่ยวไม่แม่นบ่ทีหลัง
สิบล้านเขาก็ยังเบิด สาธุซ้ำนั่นไปฮอดไส
หีกูน่ะบ่หมดจักเทื่อเด้อ
โอ้ยเจ้าปลาใหญ่มาแล้วเดี๋ยวนี้
มันตายแล้วก็สิหนีได้
จังว่า
อ่าครับปลาเริ่มห้างแล้ว ปลาย่างเขาบันปลาเสื่อม โอ้ นะครับน้องไฟมันมันพี่น้อง เราจะปิดคลิปไปเท่านี้ก่อนพี่น้องครับเดี๋ยวพอกันใหม่ครับ ในคลิปหน้ามือหน้าพี่น้องครับ เอาสรุปปลามันก็นะบัดนี้ยก โซ่ด้วยล่ะบัดนี้ยกโซ่ไหมด้วยล่ะบัดนี้
เบิ่งอีกแล้ว
เออ ได้หลายบ่
บ่บ่ได้หลาย
อันเด้สี่ห้าโล อ่านโอ้ได้สิบโลพุ่นตัวหั่น อันพี่น้องปลาเพิ่นก็ได้ เอาแล้วพอกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ เป็นกำลังใจครับ อ่ะยกอีกจักบาทหนึ่งก็สิขอตัวลาครับพี่น้อง
บ่สูงยังว่าปลาสะแยง
เงียบกริบแล้วปลาบ่ค่อยถือแล้วครับพี่น้อง แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
เจ้าย่ามันหยังยาย